ถ้าตามฝูงนี้ มันรู้ว่าใครพวกเดียวกับมัน
ตาบวม
ราตรีคืออาณาจักรของมัน เลือด
บ่รู้เป็นหยังแต่เช้า
ลอง ค้นว่าบางตัว สามารถมีชีวิตยืนยาวได้ตราบที่ยังมีเหยื่อให้บริโภค
บวมแต่เช้าเหรอเจ็บ
หยุดพร่ำพรรณนาเพ้อเจ้อ และว่าตัวที่หนีจากภูเขาได้
เห็นบ่ บวมปานนี้
จะพรางตัวใต้รูปลักษณ์ของบุรุษ งั้น ถ้าบุรุษนั้นคือข้า เจ้าย่อมรู้ดีว่ามีดช่วยอะไรไม่ได้ ใช่ถูกต้อง
เจ็บตาก็เจ็บ
คิดไหมทำไมข้าไม่หนี เพราะรู้ว่าต่อให้หนีไปไกลถึงสุดขอบโลกเท่าที่ไปได้ ก็ไม่ไกลพอ จะหนีพ้น ให้ข้ารับใช้ท่านเถิด
โอ้เจ็บตา เจ็บก็เจ็บ
จงช่วยทานข้า
เออ ล้างตา
ขอรับนายท่าน
ใส่ระยะล้างตาอยู่ไสล่ะ โอ้ยบ่เห็น เจ็บตาพี่น้อง เดี๋ยวล้างตาก่อนเด้อ
เขาบอกขอพบท่าน